ครับผมผู้ใหญ่เฉลิมศิลป์หรือว่าผู้ใหญ่แดงอายุ 54 ปี หลังจากผมเป็นเบาหวาน 14 ปี ผมแย่เมื่อปี 2550 มาเนี่ยอาการมันหนักขึ้น ก็ไตก็เริ่มไม่ดีแล้ว ตับก็ชื้นนะครับ เกิดมาแค่ 50 กว่าปีก็จะมาตายซะแล้ว แล้วโดยเฉพาะต้องมาทรมานการตามองไม่เห็น แล้วก็ไปหาหมอหมอว่าถ้าแผลคุณติดเชื้อมาอะไร คุณก็จะโดนตัดทั้งแขนทั้งขาเมื่อนั้นนะครับ มีคนแนะนำนะครับเอาผลิตภัณฑ์นะครับ จากศูนย์วิจัยพัฒนามังคุดไทยได้รับประทาน ผมก็ไม่เชื่อว่าจะ จริงหรือเปล่านะครับ จะฆ่าเชื้อได้จริงหรือไม่ก็ทดสอบไหนๆก็ไหนๆแล้วก็บางวันผมก็ทาน เช้า3กลางวัน3เย็น3อยู่ประมาณสัก 7-8 วัน แผลที่เป็นแผลวงกว้างใหญ่ช้ำทั้งสายขวาขานะครับ แขนก็ตกสะเก็ดนะครับครับ ทุกวันนี้ผมแข็งแรงไปใช้ภูมิไปวิ่งออกกำลัง กับดีกว่าเก่าด้วยซ้ำนะครับ ผมมั่นใจจริงๆจาก คณะ วิจัยครับขอยืนยันด้วยสัจความจริงนะครับ ขอขอบคุณครับ